กันหน่อยครับพี่น้อง สดพี่น้อง มะนาวครับ ตัดลงไปอีกรอบ
ผ่าน
ผ่านปะ เมนูวันนี้ครับผม ต้มยำปลาทูนะครับ คุณครูอยากใส่เครื่อง ผมจะเน้นเครื่องเยอะเลย ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมหมูแดง พริก รากผักชี แซ่บแน่นอน เมียอยากกินต้มปลาทูครับ เติมน้ำลงไป ผมนอนจะกินนอนเด้งๆ ผมเมียข่อยอ้วนเดียว อู้ ใส่บัว ขนาด รสดีใส่สักหน่อยครับ ผงปรุงรส ใส่เกลือหน่อยนึงครับ ผงชูรสครับผม อ๋อ ครับ หอมหมูแดงเครื่องผมเน้นเลย รากผักชี ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ มันแซ่บสีแดงเลยพี่น้อง ใบมะขามเปียกใส่ลงไปเลยครับ ก่อนปลาทูใส่ ฟดบุกๆ แล้วครับผม ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด มะขาม เอ้ย ยังก็ มะเขือเลียนเลยแล้ว มะขามเปียก ใส่ลงไปเลย ตุ๊บตับตุ๊บตับ เต็มหม้อพอดี เป็นตากินพี่น้อง โอ้ย ฝีมือป่ะ เติมน้ำอีกนิดนึงครับ ใส่ลงไป ครับ ก็ช้อนฟองหน่อยครับผม อาจจะเป็นฟองนั่นฟองนี่ บ่สอนก็บ่เป็นหยังดอก บางคนก็ได้ เอาก็สอนออกจักหน่อย บ่ได้จะแซ่บเด้พี่น้อง อ้าว แต่ว่าเข้มข้นครับ ผมชิม อันนี้ก็ใบกะเพรานะครับ ต้นหอมใส่ลงไปเลย นี่ครับผมพี่น้อง บอกคำเดียวว่าเมียผมนี่ ถือกล้องผมนี่ แซ่บแท้ โบ้
สิบ่เฮ็ดแจ่วพริกผงบ่
มีเฮ็ดอยู่บ่
เฮ็ดราดข้าวไหม
อ๋อ
เฮ็ดหยังกิน
จักผู้ใดผู้อยากสิแตก เอ้ย อยากกิน อยากกินข้าว อยากรับประทานข้าวนี่แหละ กินนั่นอยากกินนี่ นี่ก็อยากกินนั่น นี่นั่นอยากกินนี่ ยากคักซะ
ห่วย
เสร็จเรียบร้อยครับ โอ้ย จับแห้งบ่ได้เด้น้อง มันเปื่อย โอ้ย ถ้วยกันหน่อยครับพี่น้อง สดพี่น้องเอ้ย เอาให้เมียกิน ใบมะกรูดครับ ใส่ข่าวัดข่าลงไป ข่า ตะไคร้ หอมแดง นี่อีกตัวนึงครับ โอ้ย เลือดแตก เดี๋ยวว้าว อ่ะ เสร็จเรียบร้อยครับ ต้มยำครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เมียจ๋า พ่อรักแม่นะ มะนาวครับ ตัดลงไปอีกรอบนึงครับ โอ้ย แซ่บ โอ้ ลองซิมเลยพี่น้อง ข่อยเมื่อยนำเฮ็ดนำเมีย อ่ะ ลองซิมไหม ตอนน้ำเนี้ย ตอนนี้นี่แม่ ว่าเมื่อยนำเมียเนี่ย เป็นไง
แซ่บอยู่
โอ้ เอากับร้านเขาเฮ็ดกับเขาเฮ็ดนั่นแหละ ตักอะไรแม่ ลองซิมเลยแม่
ครับ
ผ่านปะ
ผ่าน
ตักให้เมียกันนะนี่ เพราะว่าพอตักแต่มันเละครับ เดี๋ยวครับทุก โอ้โห ผมอยากกินปลาทู ผมก็จัดให้เมีย จัดก็บ่ได้ มันสิบ่ฮักผัวจ้า เมียก็ได้ เรื่องเจ้าน้ำซุปก่อน
มันดี
แซ่บป่ะ หอมเนาะ ปลาเพิ่นสดไหมเจ้าเลยไหม
ข้าวเที่ยงก็บ่ได้กิน
เอาเด้พี่น้อง เอาเด้ผมนี่ เครื่องตัวมันนี่ อึ๊บ เอาละ นี่ พี่ แซ่บบ่ เฮ็ดเป็นเนี่ยบัว เฮ้ย โอ้ยเนาะ